สวัสดีครับ วันนี้จะไปรีวิวขาตั้งกล้องนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ เป็นยังไงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้คือกล่องนะครับ กล่องบรรจุมาเรียบร้อย กล่องแข็งแรงทนทานครับ มียี่ห้อขีดมาให้ด้วย มี serial number มาพร้อม มีกระเป๋าสะพายครับ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายสำหรับใส่ขากล้อง มีถุงกำมะหยี่ ในถุงกำมะหยี่นะครับ มีโลโก้ยี่ห้อเรียบร้อย ข้างในมีอะไรเรามาดูกัน อันนี้เป็นหัวแพนกล้อง หัวแพนกล้องนะครับ มีสกรู มีตัวยึด เสร็จแล้วหัวแพนกล้องตัวนี้เนี่ย สามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ มีตัวล็อกแน่นหนา มีตัวล็อกแน่นหนา 2 ตัวนะครับ และตัวนี้สามารถที่จะใส่มือจับสำหรับควบคุมทิศทางได้ ด้านบนเป็นฐานสำหรับใส่กล้องนะครับ ฐานสำหรับใส่กล้อง มีระดับน้ำข้างบน มีระดับน้ำด้านล่าง อันนี้คือตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกสามารถกดออกมาดูได้ แล้วก็วัสดุแน่นหนาแข็งแรงนะครับ ต่อไปเรามาประกอบตัวหัวแผ่นกล้องกับตัวขากล้องนะครับ เข้ากัน ตัวขาจะมีเกลียวนอก ตัวหัวแพลนมีเกลียวในนะครับ หมุนเลยนะครับ เป็นวัสดุที่แข็งแรง มีน้ำหนักแข็งแรงทนทานนะครับ วัสดุดีมาก หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่น เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ประกอบหัวเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูขานะครับ ขาสามารถกางได้2ระดับนะครับ กางได้2ระดับ ยืดออกมานะครับ กางล็อกมีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อกทั้ง3ขานะครับ มีตัวล็อกทั้ง3ขา อันนี้คือตัวล็อก ระดับแรก อีกระดับหนึ่งดึงออกนะครับ ดึงออก แล้วล็อกตัวบน ล็อกตัวบน ตัวขาจะถ่างออกนะครับ ตัวขาจะถ่างออกอีก ล็อกเลยนะครับ ดึงออกแล้วก็กดลงเลย กดล็อกนะครับ ความยาวของขากล้องนะครับ สามารถขยายออกได้อีก 3 ช่วงนะครับ อันนี้คือช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 ช่วงที่ 3 นะครับ แต่ละช่วงประมาณ 1 ฟุตครับสำหรับแกนกลางนะครับ สามารถยืดออกได้นะครับ หมุนเกลียวยืดออกนะครับ ยืดออก แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก ตัวแกนกลางก็จะยาวขึ้นนะครับ แกนกลางยาวขึ้น เสร็จแล้ว ตัวแกนกลางสามารถที่จะกลับหัวได้ เดี๋ยวเราจะกลับหัวให้ดูนะครับ หมุนเกลียวด้านล่างนะครับ หมุนเกลียวด้านล่างออก ยกขึ้นครับ เสร็จแล้ว สอดจากล่างขึ้นข้างบนนะครับ หมุนเกลียวเหมือนเดิม หมุนเกลียวเหมือนเดิม เสร็จล็อกครับ ล็อก สามารถที่จะติดตั้งกล้องอีกมุมหนึ่งได้นะครับ อีกมุมหนึ่งได้ แล้วก็ปรับขาได้ใช้ตามความเหมาะสมตามลักษณะของงาน อันนี้คือข้อดีของขาตั้งกล้องชุดนี้นะครับ กลับหัวกล้องได้ กล้องตัวนี้สามารถที่จะปลดใช้งานได้ แล้วก็ต่อให้ยาวขึ้นได้ โดยเป็นขาเดี่ยวนะครับ เราปลด เพราะว่าจะมีตัวขานี้ขาเดียวที่สามารถปลดออกได้ ปลดขานะครับ แล้วก็เอามาต่อกับตัวแกนกลางนะครับ เราปลดล็อกออกดึงแกนกลางออกมานะครับ ต่อนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวนอก ตัวนี้เป็นเกลียวใน หมุนเข้าไปเลยครับถือขาสั้นก็ได้นะครับ ขาสั้นถือได้ ถ้าต้องการความยาว ขยายขาครับ ขยายขา สั้นยาวตามความต้องการครับอันนี้คือความยาวของขาครับความสูงของขานี้นะครับ 170 เซนติเมตรนะครับ 170 เซน สูงมากครับ ยาวมาก